สวัสดีครับผม EraGon นะครับ วันนี้จะมารีวิว ไอ ดี ที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ ไอ ดี หนึ่งดาวเหลืองครับ มาดูสถิติกันก่อนครับ อัตราการชนะ สองหมื่นเก้าพัน ครับ แพ้ สอง สองหมื่นสองพัน นะครับ Victory Rate ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ kill rate หนึ่งจุดเจ็ด ครับ Mission สองพันเอ็ด อัตราความแม่น สี่เปอร์เซ็นต์ อัตราการย้อน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ Headshot อยู่ที่เอ่อ สามหมื่น นะครับ อี พี อยู่ที่ เก้าล้านสี่แสน นะครับ อีกประมาณ ห้าแสน กว่าๆนะครับ จะเป็น สอง ดาวน้ำตาลนะครับ แล้วก็ มี เอส พี เหลืออยู่ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ไอเทมตัวละครนะครับ จะมีเซตเสือครับ อย่างละ สิบ วันนะครับ แล้วก็ จะมีพวกเซต speed package เหมือนกันครับ จะเป็นอย่างละ สิบ วันเหมือนกัน แล้วก็จะมีไอเทมนะครับ มีเปลี่ยนอาวุธเร็ว สิบ แปดสิบสอง วันครับ ให้ช็อต อี เอ พี สิบเก้า วัน ป้องกันทีม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด วันครับ แล้วก็ อี พี คูณสอง สิบเก้า วันครับ วี ไอ พี รูม สิบห้า วัน เก็บอาวุธ สิบ วันครับ แล้วก็จะมี speed package นะครับ แบบ เจ็ด วัน หนึ่งแพ็คนะครับ ปืนนะครับ นับคร่าวๆแล้วมีประมาณห้าเกือบหกสิบกระบอกนะครับ นี่ครับ มี เอ เค เงินด้วยนะครับ ใช้ยอดเติม สี่พัน บาท หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ point แลกมานะครับ ปืนจากกิจกรรมออนไลน์มีพอสมควรนะครับ นี่ครับ มี เอ็ม สี่ อาคุมะด้วยนะครับ ตัวนี้ถาวรนะครับ ปืน ปืนประจำยศนี่มีครบนะครับ เนี่ยมีแชมเปี้ยน เอ็ม สี่ แชมเปี้ยน พี เอช จี มีครบนะครับ ปืนกีตาร์ก็มีนะครับ คาโม เอ็ม สี่ ตระกูลโปรมีครบนะครับ โปร เอ็ม สี่ โปร เอ เค โปร พี เอช จี มีครบเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook EraGon One Piece นะครับ หรือว่าติดตามผลงานได้ที่กลุ่ม เอส เอฟ โมมันฮานะครับ ก็ สำหรับใครที่ดูผ่าน YouTube นะครับ สามารถ ติดต่อมาทางเว็บลิงก์ได้นะครับ ทิ้งเฟซลิงก์ไว้ให้แล้ว แล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี Line นะครับ สามารถแอดมาสอบถามได้นะครับ สำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ